ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ การเรียกร้องความยุติธรรมของชาวบ้านบ่อนอกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อกรณีการตายของนายเจริญ วัดอักษรแกนนำคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งดำเนินมากว่า 8 ปี แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ศาลอุธรณ์ได้มีคำพิพากษายกฟ้องคำพิพากษาศาลชั้นต้น ที่ให้ประหารชีวิตผู้จ้างวานฆ่านายเจริญ ก็ทำให้หลายคนเกิดคำถามในคำพิพากษานะคะ และพวกเขาก็ลุกขึ้นมาสื่อสารข้อมูล รวมทั้งแสดงความคิดเห็นในงานเสวนาย้อนรอยคำพิพากษาคดีเจริญ วัดอักษรค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
เมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2556 ศาลอุธรณ์ได้พิพากษายกฟ้อง โดยกลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ที่ให้ประหารชีวิตนายธนูหินแก้ว จำเลยที่ 3 ในคดีจ้างวานฆ่านายเจริญ วัดอักษร ผู้นำชาวบ้านคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน และเปิดโปงการบุกรุกที่ดินสาธารณะของกลุ่มอิทธิพล ในพื้นที่ตำบลบ่อนอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คำพิพากษานี้สร้างความกังขาให้ชาวบ้านตำบลบ่อนอก เป็นที่มาของการรวมตัวกันเดินขบวนเมื่อวันที่ 23 เมษายน ที่หน้าศาลอุธรณ์กรุงเทพมหานคร เพื่อชี้แจงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีต่อสาธารณะ และเป็นที่มาของการสื่อสารข้อมูลและแสดงความเห็นต่าง ในวงเสวนาวิชาการ ย้อนรอยคำพิพากษาคดีเจริญ วัดอักษร ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา
ศาลอุธรณ์ไม่ได้โต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้น เพียงแต่เขียนว่า คำพิพากษา ของศาลชั้นต้นนั้น ศาลอุทธรณ์ไม่เห็นพ้องด้วย ซึ่ง ถ้าจะว่ากันไปตามหลักของการวินิจฉัยคดีแล้ว การวินิจฉัยคดีแค่นี้ถือว่า ไม่ได้ให้เหตุผล ประกอบคำพิพากษาให้ ชัดแจ้งนะครับ
คือศาลไปฟังคำแก้อุทธรณ์เป็นหลัก ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่แปลกใจว่าทำไมไม่ฟังพยานฝ่ายโจทก์ที่สืบมาอย่างมั่นคงหลักฐานเนี่ยผมคิดว่าคดีอื่นเนี่ยเบากว่านี้ก็ยังลงโทษ
แต่คนอย่างเจริญนี่นะครับก็เป็น แรงสำคัญของบ้านเมือง เขาอุทิศชีวิตเพื่อรักษาธรรมชาติ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อความยุติธรรมและตราบใดที่เราไม่เห็นบุญคุณของคนเหล่านี้เนี่ยบ้านเมืองไม่มีอนาคต
มันมีประเด็นในเรื่องของความที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม และก็มีแต่ความอยุติธรรมต่อกระบวนการยุติธรรมที่เขาได้รับนะคะ
เจริญ วัดอักษรเป็นหนึ่งในแกนนำชาวบ่อนอก ที่คัดค้านโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในพื้นที่ ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรเลี้ยงปากท้องคนประจวบคีรีขันธ์ จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมเมื่อเจริญถูกยิงเสียชีวิตเมื่อปีพ.ศ. 2547 เรื่องราวของเจริญ วัดอักษรไม่ใช่เป็นเรื่องของชาวบ้านตำบลบ่อนอกเท่านั้น แต่ถือเป็นเรื่องราวที่ทุกคนในสังคมควรให้ความสำคัญ และนำไปเป็นแบบอย่าง เพราะการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเป็นหน้าที่ของทุกคน
บอกเลยว่าทราบนะคะแล้วก็ จากการติดตามคดีของเจริญเนี่ยนับตั้งแต่เราสืบ
นักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานคร รายงาน
ศาลต้องนำสืบหาความจริงว่าความจริงคืออะไร และความจริงนั้นจะใช้ลงโทษ